สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้เอกกี้ซียูก็จะพา เอฟ ซี มาบุป่าฝ่าดงพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพา เอฟ ซี มาดูว่า มาเบิ่งอีหยัง นี่ฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟก่อน เห็นว่าพี่น้อง เห็นไหมยิบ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  หิ่งห้อย เอฟ ซี หิ่งห้อยเยอะเลยครับ นี่บินมาใกล้ๆผมด้วยนี่ นี่นี่นี่ นี่ครับพี่น้อง วันนี้หิ่งห้อยออกเยอะเลย นะครับ โอ้พอผมมาใกล้ๆไปหมดเลย นี่นี่นี่ฝั่งนี้ยังมีอยู่ นี่ฮะสองสองตัวเห็นไหม ปิ๊บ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 สวยเลยพี่น้อง ผมจะพา เอฟ ซี มาดูหิ่งห้อยเนาะ งามพี่น้อง สวยงามเลย โอ้ยอันนี้คือ หน้าบ้านของเอกกี้ซียูนะ ตรงบ้านบ้านตาผมเนี่ยบ้าน อันนั้นข้างหลังคือหลอดไฟใช่ไหมฮะนี่หิ่งห้อยคือ เห็นไหมกระพริบกระพริบอุ้ยรอบตัวผมแล้วพี่น้อง อุ้ยมาใกล้ๆแล้วมาใกล้ๆผมแล้ว เงียบๆผมจะต้องเงียบ บินมาแล้วพี่น้อง อุ้ยสวยมากสวยมาก ผมอยู่ท่ามกลางหิ่งห้อย เอฟ ซี ผมอยู่ท่ามกลางหิ่งห้อย ว้าว โอ้ถึงว่ามันจะไม่เยอะมากแต่ก็ สวยงามครับ ใกล้ๆผมอือมาแล้วมาแล้ว ว้าว ถ้าดูจากสายตาน่าจะเกินสิบนะเกินสิบตัวน้องพี่น้อง เกินสิบตัวเลย โอ้ นี่ฮะหิ่งห้อย หิ่งห้อยแบบนี้ มันจริงๆแล้วมันต้องเป็นหน้าฝนเนาะ นะครับแต่ว่าฝนมันไม่ไม่ตกพี่น้อง แต่ว่าหิ่งห้อยออก นี่ฮะ อ่าสวยงามสวยงาม เอฟ ซี พา เอฟ ซี มาดูหิ่งห้อยเนาะ นะครับ อยากอยากจับให้ เอฟ ซี ดูจังเลย นะครับว่า ตอนที่เขาออกแสงนี่เป็นยังไงเนาะ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้มาใกล้ๆผม นี่นี่นี่ จับจับโอ้จับไม่ได้ ไม่ได้พี่น้อง โอ้ สวยสวยพี่น้อง นี่ฮะ ก็คือหิ่งห้อย ตรงหน้าบ้าน ปู่เอ้ยบ้านตาของอีกีซียู นะครับแต่ว่า แกไม่อยู่แล้วนะครับ นะแกไม่อยู่แล้ว เป็นบ้านร้าง นี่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  ไหนล่ะ ไหนล่ะทีนี้ เห็นไหม เอฟ ซี เมื่อกี้นี่ ผมตบลงมุมไหนล่ะ ผมจะจะให้ เอฟ ซี ดูใกล้ๆเนาะ ว่ามันแสงมันออกตรงไหนน่ะนะ อืม ไม่เห็นเลย บ่เห็นพี่น้อง นี่จะนี่ใช่ไหมไม่ใช่ ไปแล้ว นี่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 ใกล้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 เกาะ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  เกาะเกาะ อุ๊บนี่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 พี่น้อง เสร็จละเสร็จละเสร็จละละละลวงละ อู้ นี่ละ อือ โอ้ย เสียดาย อืมไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วบ้านี้ ตกไปในภูมิหรือเปล่า โอ้ยสองสองตัวแล้วพลาด อันนี้ผมอยู่ริมถนนเนาะ เสียงอะไร มาแล้วบินมาอีกแล้วบินมาอีกแล้วบินมาอีกแล้วหนึ่งตัว รอก่อนรอก่อน โอ้ส่วนมากก็จะอยู่ข้างล่างเนาะพี่น้อง อืม จะจับให้ เอฟ ซี ดูสักหน่อย นะหิ่งห้อย ข้างล่างลงไปมันหกพี่น้องนะครับผมไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมานะนไปแล้วไปแล้ว พริบกระพริบกระพริบนู่นฮะ จะมาตอมไฟเราหรือเปล่า เดี๋ยวผมปิดไฟก่อน รอให้เขาเข้ามาทางนี้ก่อนพี่น้อง เห็นไฟเขาไม่มาใกล้หรือเปล่านู่น มองไกลๆกันระยิบระยับเลยพี่น้อง สวยงาม เอฟ ซี ผมจับได้แล้วพี่น้องนี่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  ผมจับได้แล้ว เอฟ ซี นี่คือตัวหิ่งห้อยครับ แล้วก็ เห็นไหมตรงท้องนะ นั่นคือแสงครับนะแสงหิ่งห้อยพี่น้องนี่ แสงของเขาเขาจะออกแสงมองนี่ละ เขาจะมีกลิ่นเหม็นเขียวเนาะพี่น้องนี่คือตัวหิ่งห้อยนะครับ ที่ผมจับได้พอดีเมื่อกี้นี่ ไป ไปแล้วนี่ไปแล้วพี่น้อง นาน ไปแล้วนู่น เออสรุปสำเร็จพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็ได้เห็นหิ่งห้อยตัวเป็นๆแล้วพี่น้องนะก็สวยงามพี่น้องสวยงามเสียดายมีมีน้อยเดี๋ยวถ้าฝนตกนะ ตรงหน้าบ้านตาผมเนี่ยจะเยอะขนาดพี่น้องหลายอีหลีเดี๋ยวถ้ามันเยอะกว่านี้เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะส่วนคลิปนี้ผมขออนุญาตฝากไว้เท่านี้พี่น้องขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับผม